สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ถ้าผมจะขอให้คุณสร้างบ้านสักหลัง คุณจะเริ่มต้นจากอะไรครับ คุณคงจะไม่ไปรีบซื้ออิฐปูนหรือกระเบื้องในทันทีใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือการนั่งลงกับสถาปนิก เพื่อออกแบบเพื่อสร้างพิมพ์เขียวหรือ blueprint ของบ้านหลังนั้นขึ้นมาก่อน คุณต้องตอบคำถามที่สำคัญมากมาย บ้านหลังนี้มีไว้เพื่อใคร ต้องการกี่ห้องนอน ชอบสไตล์แบบไหน ต้องการพื้นที่สำหรับทำสวนหรือไม่ เพราะถ้าปราศจากพิมพ์เขียวที่ชัดเจน ต่อให้คุณมีวัสดุที่ดีที่สุดในโลก คุณก็อาจจะลงเอยด้วยบ้านที่ผิดรูปทรง ไม่ตอบโจทย์การใช้งาน และไม่ทำให้คุณมีความสุข ทีนี้ลองย้อนกลับมามองที่ชีวิตทางการเงินของเราดูครับ เราส่วนใหญ่กำลังสร้างบ้านทางการเงินของเรา โดยที่ไม่มีพิมพ์เขียว เราถูกสอนให้หาเงินให้ได้เยอะที่สุด เก็บเงินให้ได้มากที่สุด และลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสูงที่สุด เรากำลังหมกมุ่นอยู่กับการสะสมอิฐและปูน โดยที่ไม่เคยหยุดถามตัวเองเลยว่า เรากำลังจะสร้างบ้านแบบไหนกันแน่ ผลลัพธ์ก็คือเราหลายคนตื่นขึ้นมาในวัยกลางคน และพบว่าตัวเองอยู่ในคฤหาสน์ที่ใหญ่โตแต่ว่างเปล่า หรือบางคนก็พบว่าตัวเองกำลังสร้างบ้านที่คนอื่นอยากให้อยู่ ไม่ใช่บ้านที่เราอยากจะอยู่จริง ๆ วันนี้เราจะมาทำในสิ่งที่สำคัญกว่าการเรียนรู้เทคนิคการลงทุน เราจะมาสวมบทบาทเป็นสถาปนิกแห่งชีวิตทางการเงินของตัวเราเอง เราจะมาเริ่มต้นสร้างพิมพ์เขียว ผ่านการตอบ 5 คำถามที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง คำถามที่จะเปลี่ยนเงินจากเจ้านายที่คอยบงการ ให้กลายเป็นเครื่องมือที่รับใช้วิสัยทัศน์การใช้ชีวิตของคุณ นี่ไม่ใช่การทำงบประมาณ แต่นี่คือการค้นพบตัวเอง ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดสะสมอย่างไร้ทิศทาง และเริ่มต้นออกแบบชีวิตที่มั่งคั่งและมีความหมายอย่างแท้จริงสำหรับบทต่อไปของคุณ มาร่วมร่างพิมพ์เขียวนี้ไปพร้อมกันครับ คำถามแรกและเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดของพิมพ์เขียวทั้งหมด คือคำถามที่ท้าทายให้คุณต้องมองข้ามตัวเลขในบัญชี แล้วหันกลับมาฟังเสียงของหัวใจ คำถามคือ ความรวยหรือความมั่งคั่ง ให้ความรู้สึกอย่างไรสำหรับคุณ ทำไมเราต้องถามคำถามนี้ เพราะสังคมได้ตั้งโปรแกรมให้เราเชื่อว่า ความรวยเท่ากับมีเงินเยอะๆ การมีรถหรูบ้านหลังใหญ่หรือนาฬิกาแพงๆ เราไล่ตามตัวเลขโดยที่ไม่เคยถามตัวเองเลยว่าตัวเลขเหล่านั้นจะมอบความรู้สึกอะไรให้กับเรากันแน่ หลายคนไปถึงจุดที่มีเงินมหาศาล แต่กลับยังคงรู้สึกขาดแคลนและวิตกกังวล เพราะพวกเขาไล่ตามเป้าหมายที่ไม่ใช่ของตัวเอง เวิร์กช็อปการค้นหานิยามของคุณครับ ให้คุณลืมเรื่องเงินไปชั่วขณะ แล้วลองเขียนคำหรือวลีที่สื่อถึงสภาวะที่คุณปรารถนาออกมาให้ได้มากที่สุด ความรวยในความรู้สึกของคุณมันคือ อิสรภาพ อิสรภาพที่จะตื่นนอนเมื่อไหร่ก็ได้ อิสรภาพที่จะเลือกทำงานที่รัก อิสรภาพที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ ความมั่นคง ความรู้สึกปลอดภัย ที่รู้ว่าคุณและครอบครัวจะสบายดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การนอนหลับได้อย่างสนิทใจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องบิล ความสงบ การมีชีวิตที่เรียบง่ายไม่ต้องวุ่นวาย มีเวลาสำหรับความเงียบและการไตร่ตรอง การสร้างผลกระทบ ความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่น หรือสนับสนุนในสิ่งที่คุณเชื่อ ประสบการณ์ ความสามารถในการสัมผัสโลกกว้าง ลองชิมอาหารใหม่ๆ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือไปในที่ที่ไม่เคยไป ความใจกว้าง ความสามารถในการให้กับคนที่คุณรักได้อย่างไม่ต้องลังเล ลงมือทำครับ จาก list ที่คุณเขียนออกมา ให้คุณวงกลม 3 คำที่โดนใจคุณมากที่สุด แล้วนำ3คำนั้นมาเขียนเป็นประโยคคำนิยามของความรวยในแบบฉบับของคุณ ตัวอย่างเช่นสำหรับฉัน ความรวยคือ อิสรภาพที่จะใช้เวลากับครอบครัว โดยมีความมั่นคงทางการเงินรองรับ และมีความสามารถที่จะมอบประสบการณ์ดีๆ ให้กับคนที่ฉันรัก จากคำตอบสู่การกระทำครับคำนิยามนี้คือดาวเหนือของคุณ จากนี้ไปทุกการตัดสินใจทางการเงิน คุณสามารถถามตัวเองได้ว่า การตัดสินใจครั้งนี้นำพาฉันเข้าใกล้หรือออกห่างจากความรู้สึกรวยในแบบของฉัน บางทีการปฏิเสธการเลื่อนตำแหน่งที่เงินเดือนสูงขึ้น แต่ต้องแลกมากับเวลาทั้งหมด อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ร่ำรวยที่สุด ถ้าหากว่าอิสรภาพคือนิยามความรวยของคุณ หลังจากที่คุณได้นิยามความรู้สึกของความรวยแล้วคำถามที่ 2 จะนำเรากลับมาสู่โลกของตัวเลข แต่เป็นตัวเลขที่ปลดปล่อยไม่ใช่กดดันครับคำถามคือ อะไรคือจุดที่เรียกว่า พอแล้วสำหรับคุณทำไมเราต้องถามคำถามนี้ เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าเส้นชัยของคุณอยู่ที่ไหน คุณก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือกับดักของหนูถีบจักรที่ยิ่งคุณมีรายได้มากขึ้น คุณก็ยิ่งมีรายจ่ายมากขึ้น คุณจะไล่ตามคำว่ามากขึ้นและมากขึ้นไปตลอดชีวิต โดยไม่เคยรู้สึกว่าเพียงพอเลย การกำหนดจุดที่เพียงพอไม่ใช่การจำกัดศักยภาพของตัวเอง แต่มันคือการสร้างเส้นชัยที่ชัดเจน เพื่อให้คุณจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณสามารถหยุดไล่ตาม และเริ่มต้นดื่มด่ำกับชีวิตที่คุณได้สร้างขึ้นมา เวิร์กช็อปการคำนวณหาตัวเลขแห่งอิสรภาพหรือ Your Freedom Number ครับ จุดที่เพียงพอที่จับต้องได้มากที่สุด คือจุดที่คุณมีอิสรภาพทางการเงิน หรือคุณไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไปแล้ว เราสามารถคำนวณตัวเลขนี้ได้คร่าวๆ โดยใช้กฎ 4%อย่างที่เราเคยคุยกันไปในตอน FIRE ครับ ขั้นตอนที่ 1 คำนวณรายจ่ายต่อปีในฝันของคุณ จากไลฟ์สไตล์ที่คุณได้ออกแบบไว้ในคำถามข้อที่ 1 แล้วเนี่ย ลองประเมินดูว่าการจะใช้ชีวิตแบบนั้น คุณต้องการเงินประมาณเดือนละเท่าไหร่ เช่น 50,000 บาท แล้วคูณ 12 50,000 คูณ 12 เท่ากับ 600,000 บาทต่อปีค่า sorry 50,000 บาทนะฮะ คูณ 12 เท่ากับ 600,000 บาทต่อปี ขั้นตอนที่ 2 คูณตัวเลขนั้นด้วย 25 600,000 คูณ 25 เท่ากับ 15 ล้านบาท 15 ล้านบาทคือตัวเลขที่เพียงพอหรือตัวเลขแห่งอิสรภาพของคุณ นี่คือยอดเงินลงทุนที่คุณต้องมี เพื่อให้คุณสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ปีละ 600,000 บาท 4%โดยที่เงินต้นของคุณมีแนวโน้มที่จะไม่หมด จากคำตอบสู่การกระทำครับ ตัวเลขนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันคือเป้าหมายที่ชัดเจน มันเปลี่ยนความฝันที่เลื่อนลอย ให้กลายเป็นโปรเจกต์ที่คุณสามารถวางแผนและลงมือทำเพื่อไปให้ถึง มันให้อำนาจในการตัดสินใจ เมื่อคุณรู้เป้าหมายแล้วเนี่ย คุณจะสามารถคำนวณได้ว่าการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในวันนี้กำลังเลื่อนวันที่คุณจะไปถึงอิสรภาพออกไปนานแค่ไหน การรู้ว่าเท่าไหร่ถึงจะพอ คือหนึ่งในปัญญาทางการเงินที่ลึกซึ้งที่สุด มันจะปลดปล่อยคุณจากการไล่ตามที่ไม่สิ้นสุด และมอบความสงบสุขให้กับคุณครับ
คำถามที่ 3 คือคำถามคลาสสิก ที่จะช่วยขุดหา passion ที่แท้จริงของคุณ ที่อาจจะถูกฝังเอาไว้ใต้ภาระหน้าที่และความจำเป็นทางการเงินคำถามก็คือ ถ้าพรุ่งนี้คุณถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งและไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป คุณจะใช้เวลาในแต่ละวันของคุณทำอะไร และที่สำคัญกว่านั้น มีส่วนไหนของชีวิตในฝันนั้น ที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้เลย ตั้งแต่ตอนนี้ เราต้องถามคำถามนี้เพราะอะไร เพราะคำถามนี้จะกรองเอาแรงจูงใจภายนอกออกไปจนหมด และเผยให้เห็นถึงแรงจูงใจภายในที่แท้จริงของคุณ มันคือการค้นหาว่า อะไรคืองานที่คุณยินดีจะทำแม้ว่าจะไม่มีใครจ่ายเงินให้คุณเลยก็ตาม และคำตอบนั้นมักจะเป็นที่ซ่อนของความสุขและความหมายที่แท้จริงในชีวิต เวิร์กช็อปการออกแบบวันในอุดมคติ ให้คุณลองเขียนบรรยายวันอังคารที่สมบูรณ์แบบของคุณ ในโลกที่คุณมีอิสรภาพทางการเงินแล้ว คุณจะตื่นนอนกี่โมง คุณจะทำอะไรในตอนเช้า คุณจะทำงานหรืองานอดิเรกเกี่ยวกับอะไร คุณจะใช้เวลากับใคร คุณจะรู้สึกอย่างไรในตอนท้ายของวัน พยายามเขียนให้เห็นภาพและละเอียดที่สุด ส่วนที่ 2 คือการดึงอนาคตมาสู่ปัจจุบัน ตอนนี้ให้คุณมองไปที่วันในอุดมคติที่คุณเพิ่งเขียน แล้วถามคำถามที่ทรงพลังที่สุด ก็คือ อะไรคือเวอร์ชั่นที่เล็กที่สุด ถูกที่สุด และง่ายที่สุดของกิจกรรมในฝันเหล่านั้น ที่ฉันสามารถเริ่มต้นทำได้เลยในสัปดาห์นี้ ตัวอย่างเช่น ความฝันคือเดินทางรอบโลก เวอร์ชั่นจิ๋วในปัจจุบัน คือวางแผนสำรวจย่านที่ไม่เคยไปในกรุงเทพในวันเสาร์นี้ ความฝันคือเปิดร้านกาแฟของตัวเอง เวอร์ชั่นจิ๋วในปัจจุบัน คือลงทะเบียนเรียนคอร์สชงกาแฟเบื้องต้นแบบออนไลน์ ความฝันคือเขียนหนังสือ เวอร์ชั่นจิ๋วในปัจจุบัน คือเขียนบล็อกสั้นๆหนึ่งบท หรือแค่เขียนลงในสมุดบันทึกหนึ่งหน้า จากคำตอบสู่การกระทำคำถามนี้จะทำลายข้ออ้างที่ว่า ฉันไม่มีเงิน หรือฉันไม่มีเวลา มันแสดงให้คุณเห็นว่า คุณไม่จำเป็นต้องรอจนกว่าจะมีอิสรภาพทางการเงิน เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใช้ชีวิตที่คุณรัก คุณสามารถเริ่มได้เลยตั้งแต่วันนี้ ทีละเล็กทีละน้อย และการได้ลิ้มรสความสุขจากกิจกรรมเหล่านั้น ก็จะเป็นเชื้อเพลิงที่ทรงพลัง ที่จะขับเคลื่อนให้คุณมุ่งมั่น สร้างอิสรภาพทางการเงินให้สำเร็จเร็วขึ้น สองคำถามสุดท้ายจะช่วยให้คุณสามารถแปลความเข้าใจในตัวเองทั้งหมด ให้กลายเป็นแผนการใช้จ่ายที่เป็นรูปธรรมและมีความสุข คำถามที่ 4 คุณอยากจะหมุน volume การใช้เงินเรื่องไหนให้ดังที่สุด What's your money dial? ที่มาของแนวคิดก็มาจากรามิตเศรษฐี ผู้เขียนหนังสือ I Will Teach You to Be Rich หลักการก็คือ แทนที่จะพยายามประหยัดในทุกๆเรื่อง ซึ่งทำให้ชีวิตไม่มีความสุข ให้คุณเลือกสิ่งที่คุณรัก และให้คุณค่าอย่างสุดใจ 1-3 อย่าง แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองใช้จ่ายกับมันอย่างเต็มที่และไม่ต้องรู้สึกผิด ในขณะเดียวกันก็ให้ตัดค่าใช้จ่ายในสิ่งที่คุณไม่สนใจออกไปอย่างโหดเหี้ยม เวิร์กช็อปการค้นหา Money Dial ให้ถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ถ้าฉันได้ใช้เงินกับมันแล้ว จะทำให้ฉันมีความสุขอย่างแท้จริง ตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทาง เขายินดีที่จะอยู่ห้องเช่าเล็กๆ เพื่อที่จะได้เก็บเงินไปเที่ยวรอบโลก บางคนอาจจะเป็นเรื่องของอาหาร เขายินดีที่จะไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ เพื่อที่จะได้ไปกินอาหารในร้านอาหารดีๆ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบาย เขายินดีที่จะจ่ายเงินเพิ่ม เพื่อจ้างคนทำความสะอาด เพื่อที่จะได้มีเวลาว่างมากขึ้น จากคำตอบสู่การกระทำ เมื่อคุณรู้ Money Dial ของตัวเองแล้ว คุณจะสามารถสร้างแผนการใช้จ่ายที่เป็นของคุณเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่แผนการใช้จ่ายของใครอื่น คุณจะเลิกเสียดายเงินไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ และมีความสุขกับการใช้จ่ายในสิ่งที่สำคัญกับคุณอย่างเต็มที่ ส่วนคำถามสุดท้ายก็คือ เงินของคุณมีไว้สำหรับเป้าหมายอะไร What is the purpose of your money? ทำไมถึงสำคัญ คำถามสุดท้ายนี้คือการมอบหมายงานหรือกำหนดเจตจำนงให้กับเงินของคุณ มันเปลี่ยนเงินจากกองกระดาษที่ไร้ความหมาย ให้กลายเป็นพนักงานที่ทำงานเพื่อเป้าหมายในชีวิตของคุณ เวิร์กช็อปการกำหนดภารกิจ ให้คุณจินตนาการว่าเงินของคุณคือทีมงาน แล้วก็ลองกำหนดบทบาทหน้าที่ให้กับเงินในแต่ละส่วน เงินในกองทุนฉุกเฉิน มีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ที่คอยสร้างความปลอดภัยและความสงบสุขในใจ เงินในพอร์ตการลงทุน มีหน้าที่เป็นนักรบผู้สร้างการเติบโตที่คอยทำงานอย่างหนัก เพื่อสร้างอิสรภาพให้กับคุณในอนาคต เงินในบัญชีใช้จ่ายส่วนตัว มีหน้าที่เป็นผู้สร้างความสุข ที่คอยมอบประสบการณ์และความสุขให้กับคุณในปัจจุบัน เงินสำหรับการให้มีหน้าที่เป็นผู้สร้างผลกระทบ ที่จะช่วยทำให้โลกดีขึ้น จากคำตอบสู่การกระทำ การตั้งชื่อและกำหนดภารกิจให้กับเงินของคุณ จะสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ และทำให้คุณลังเลที่จะใช้เงินผิดประเภท คุณคงไม่อยากจะเอาผู้พิทักษ์ของคุณไปซื้อกาแฟใช่ไหมครับ เมื่อคุณตอบคำถามทั้ง 5 ข้อนี้อย่างลึกซึ้งแล้ว คุณก็จะได้พิมพ์เขียวที่สมบูรณ์แบบสำหรับการสร้างไลฟ์สไตล์ทางการเงินในฝันของคุณ ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราไม่ได้พูดถึงเทคนิคการลงทุนที่ซับซ้อน หรือวิธีการทำงบประมาณที่น่าเบื่อ แต่เราได้ทำในสิ่งที่สำคัญกว่านั้น นั่นคือการเดินทางเข้าสู่ภายใน เพื่อเดินทางออกแบบชีวิตทางการเงินที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา เราได้ตอบ 5 คำถามที่ทรงพลัง ความรวยให้ความรู้สึกอย่างไร เพื่อที่จะกำหนดดาวเหนือทางอารมณ์ ตัวเลขที่เพียงพอของเราคือเท่าไหร่ เพื่อที่จะสร้างเส้นชัยที่จับต้องได้ ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา เราจะทำอะไร เพื่อที่จะค้นหา passion ที่แท้จริง เราอยากจะหมุน volume การใช้เงินเรื่องไหนให้ดังที่สุด เพื่อที่จะสร้างความสุขในปัจจุบัน และเงินของเรามีไว้เพื่อเป้าหมายอะไร เพื่อที่จะมอบความหมายให้กับทุกบาททุกสตางค์คำตอบของคำถามเหล่านี้คือพิมพ์เขียวส่วนตัวของคุณ คือรัฐธรรมนูญทางการเงิน ที่จะคอยนำทางการตัดสินใจของคุณไปตลอดชีวิต สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ชีวิตที่ร่ำรวยที่สุด ไม่ใช่ชีวิตที่มีเงินมากที่สุด แต่คือชีวิตที่มีความสอดคล้อง alignment มากที่สุด คือชีวิตที่การกระทำของคุณสอดคล้องกับคุณค่าของคุณ คือชีวิตที่การใช้จ่ายของคุณสอดคล้องกับความสุขของคุณ และคือชีวิตที่แผนการเงินของคุณสอดคล้องกับความฝันของคุณ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทางการเงินเหมือนเป็นผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถบัสสายบริโภคนิยม โดยหวังว่ามันจะพาเขาไปสู่จุดหมายที่ดี แต่การเดินทางที่เราได้ทำในวันนี้ คือการที่คุณได้ลุกออกจากที่นั่งผู้โดยสาร เดินไปที่นั่งคนขับ กางแผนที่ที่มาจากหัวใจของคุณเอง แล้วตัดสินใจที่จะขับรถบัสแห่งชีวิตนี้ ไปยังจุดหมายที่คุณได้เลือกแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าพิมพ์เขียวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของบทต่อไป ทางการเงินที่เปี่ยมด้วยความสุขและความหมายของคุณ เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราไหมครับว่า จาก 5 คำถามนี้คำถามไหนที่จุดประกายความคิดให้กับคุณได้มากที่สุด และคำตอบเบื้องต้นของคุณคืออะไร สำหรับวันนี้ขอให้การเดินทางทางการเงินของคุณนำคุณกลับมาสู่ตัวเอง สวัสดีครับ